สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับการเก็บมะกอกให้ได้นานเป็นปีเลยนะคะ โดยเราจะนำมะกอกมาล้าง มาล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ ล้าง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 แล้วก็ ผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำลูกไหนแตก ลูกไหนแตกเราก็เอาออกอย่างลูกนี้เราก็เอาออกนะคะ เราก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วเราก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะเอาไปแช่ห้องฟิตไว้เวลาเราจะทานนะคะ เราก็ออกมาแช่น้ำแค่แป๊บเดียวก็ทานได้แล้ว อันนี้เก็บได้เป็นปีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะมะกอก ที่เราเก็บแช่แข็งไว้เวลาเราจะทานนะคะ เราก็เอาออกไปแช่น้ำแค่แป๊บเดียวก็นิ่มแล้ว อันนี้เก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะคะ ดูสิคะ อันนี้ก็คือทั้งตำกุ้งตำส้มตำ ตำน้ำพริกนะคะ ถ้ายังไงลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ